สมัยก่อนเนี่ยเราเราเห็นข่าวหรือมีประสบการณ์ในการพบความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวแล้วเราก็ค่อนข้างเพิกเฉย แต่พอวันหนึ่งเนี่ยมันไม่มันไม่มีความตายเข้ามาในบ้านเราเองคนใกล้ตัวมากขึ้นเนี่ยเราพบว่าณเวลานั้นเนี่ยมันไม่ทัน วันนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับพ่อนะครับพ่อพี่พูดกับพี่ว่าเตี่ยใกล้ตายแล้วนะ เราได้ยินประโยคนี้ก็ เราก็พูดสวนกลับไปว่าซีซัวตาไอ้ประโยคนี้เป็นคำที่เขาเคยสอนเราตั้งแต่เด็กๆเป็นครอบครัวลูกครึ่งคนจีนเนี่ยเขาก็จะพยายามไม่ให้พูดเรื่องความตายก็เด้งกลับไปทันทีเขาก็เงียบมันได้ยินแต่หูมันไม่ได้กระดิกไม่ได้รับรู้ว่านี่คือสัญญาณที่สำคัญ แล้วก็เป็นสัญญาณช่วงสุดท้ายของชีวิตเขา หลังจากนั้นไม่ไม่ไม่นาน เตี่ยก็เสียชีวิตจริงๆเราจึงได้รู้ว่า เออเราพลาดอะไรบางอย่างเขาพยายามจะบอกอะไรเราบางอย่างหรือเปล่า ความปรารถนาสุดท้ายชีวิตของเขาคืออะไรเพราะอะไรเขาถึงบอกเราประโยคนั้นอันนี้น่าจะเป็นแรงผลักที่สำคัญที่ทำให้สนใจเรื่องชีวิตและความตายเพราะว่ายังเหลือแม่อีกคนหนึ่ง เป็นครอบครัว พ่อจีนแม่ไทยระดับปานกลางหาเช้ากินค่ำไม่ได้มีเวลาสนใจใส่ใจเรื่องเรื่องการเรียนของเราก็ปล่อยเลี้ยงดูตามธรรมชาติไม่ได้มีการส่งเสริมเรื่องการปฏิบัติธรรม มันมีประสบการณ์ว่าเคยป่วยหนักมากครับตอนอายุสิบห้านอนพงาบอยู่บนเตียงเป็นอิสุอิสัยขั้นรุนแรงครับเป็นตุ่มทั้งตัวเลยแล้วก็ตุ่มใหญ่มากทำสมาธิไม่เป็นยังไม่เคยเข้าคอร์สไม่เคยฝึกแต่ตอนที่เรานอนป่วยเนี่ยไปไหนไม่ได้เนี่ย เราไม่รู้ตัวว่าเราทำสมาธิด้วยตนเองเหมือนตอนนั้นบอกคงคงหมดฤทธิ์แล้วอ่ะก็เลยลองนอนนิ่งๆก็ทำแค่นั้นนะครับทำง่ายๆครับปรากฏว่าอืมเหมือนตัวเบาตัวลอยขึ้นได้เองครับความปวดมันก็หายไป พอเรา เราเรียนจบทำงาน มันมีบางช่วงที่ หลังจากใช้ชีวิตเสพสุขกับทางโลกเที่ยวเล่นสนุกสนานแต่มันมีบางช่วงครับรู้สึกคิดถึงรู้สึกนึกถึงนะฮะอยากไปเข้าคอร์สสมาธิเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ทำในชีวิตประจำวันก็ลางานไปนะครับทำทำหยุดหยุดพอออกจากคอร์สก็มาใช้ชีวิตทางโลกแต่มันจะมีลักษณะเป็นสลับไปสลับมาคือไม่ทิ้งนะฮะที่จำได้แม่นคือหลวงพ่อที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชานะครับ เป็นพระอังกฤษ พระสุเมโธ ตอนนั้นสูบบุหรี่ครับ พี่ดลสูบบุหรี่วันละซองแล้วนั่งสมาธิเนี่ยเหงื่อการแตกพลั่กเลยครับ รู้สึกอยากสูบบุหรี่มากจำได้ว่าท่านท่านพูดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงจุดที่เจริญสูงสุดแล้วมันจะตกลงมาเอง ก็ ตามเขาไปอะครับ อยากมากเลย แต่ไม่ตามใจตัวเอง โดยเอาตัวเองเนี่ยยังนั่งอยู่ในท่าสมาธิอยู่ ก็เห็นความอยากภายในเนี่ยมันพุ่งขึ้นเป็นลักษณะ เปรียบเทียบเหมือนมันพุ่งขึ้นไปที่สูงที่สุดจริงๆ แล้วเวลามันตกลงมาเนี่ยเรารู้ได้ตอนที่มันเหมือนมันมีกระแสเย็นๆไหลซ่านไปทั่วร่างกาย มันชุ่มฉ่ำแล้วมันก็มันปีติมันเป็นความสุข หลังจากนั้นนะความอยากบุหรี่มันไม่มันไม่มี สิ่งนี้มันมันไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นกับการสูบบุหรี่อย่างเดียวเนาะต้นทุนพวกนี้เนี่ยที่เราเจอเนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้ได้กับเรื่องอื่นๆได้ด้วย ก็ทำให้เราใจเย็นลง มีการอดทนในการรอคอยมากขึ้นกับหลายๆเรื่อง ขณะที่กำลังตั้งใจว่าจะทำเพื่อแม่ แต่ปรากฏว่าบนเส้นทางที่เรารออยู่เนี่ยเราได้มีโอกาสทำเพื่อผู้คนมากมาย โดยเฉพาะผู้ป่วยระยะสุดท้าย เลยเข้าใจว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มีหน้าที่นี้ เพราะ มันเหมือนเป็นการซ้อมบ้าง เตรียมตัวบ้าง เวลาเราทำเวิร์กช็อปเนี่ยมักจะถามผู้คนว่าที่กลัวตายเนี่ยรู้เปล่าว่าเคยเตรียมตัวตาย เคยเตรียมตัวตายหรือเปล่า เขาส่วนใหญ่คนจะตอบพี่ว่าไม่เคยเตรียม ยังไม่ได้เตรียมกำลังจะเตรียมแต่พี่ก็จะบอกว่าลึกๆแล้วการเกิดของเราคือการเตรียมตัวตาย แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเตรียมอะไรก็แล้วแต่เรามีต้นทุนพร้อมที่จะเตรียมตัวตายอยู่แล้ว อันนี้ชัดมากเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยทำไมบางคนถูกห้อมล้อม ด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ ร่างกายสงบจิตสงบทำไมบางคนทุรนทุราย มันไม่ได้มีเหตุบังเอิญ แต่เป็นมาสะท้อนได้เลยว่า เพราะเขาเคยใช้ชีวิตกันมาอย่างไร ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ เหมือน มาพิสูจน์หรือมาเฉลยว่า อ๋อกำลังจะไปไหนต่อ ทุกครั้งที่ที่คุยกับผู้ป่วยเสร็จจะกลับมาเล่าให้แม่ฟังว่าถ้าแม่เป็นผู้ป่วย หรือแม่เป็นพี่ดลแม่จะคุยกับผู้ป่วยยังไง มันเป็นการเติมต้นทุนเรื่องความตายผ่านเรื่องประสบการณ์จริงของผู้คนนะครับ แล้วก็ไม่ได้แค่เสพข่าวในทีวีหรืออ่านหนังสือพิมพ์แล้ว มันเป็นการที่ชวนกันน้อมเข้ามา ใกล้ตัวมากขึ้น